คลิปนี้มาสอนถักมาลัยซีกนะคะ ใช้ไหมพรมสีพาย เข็ม ขนาด 1.0 นะคะ ถักโซ่ 5 1 2 3 4 5เว้นไว้ 1นะคะ เว้นตรงนี้ไว้ 1แล้วก็ปัก ถัก X นะคะ ถักโซ่ 1 2 3 ถัก F ลงจุด X นะคะ F 1 F ที่2ลงจุดเดิม แล้วถักโซ่1ครั้ง ถัก F อีก2หลักลงจุดเดียวกันนะคะ 1 2ถอดเข็มมาปักที่ F แรก แล้วก็ควักห่วงเข้ามารวบเป็นดอกนะคะ ถักโซ่1 2แล้วมาด้านข้างนะคะปักจากข้างหน้าจุดเดียวกัน แล้วเราก็ควักไหมผ่านทั้งสองเส้น ถักโซ่1 2แล้วเราก็จะเว้นไว้1แล้วก็ปักลงหลักที่2ถัก X นะคะ ถักโซ่1 2 3แล้วถัก F ลงจุด X 1 2โซ่1แล้วถัก F อีก2หลักลงจุดเดียวกัน 1 2แล้วก็รวบนะคะ ถอดเข็มมาปักที่ F แรกแล้วก็ควักห่วงเข้ามา ถักโซ่1 2แล้วก็มาด้านข้างนะคะแล้วก็ปักลง แล้วเราก็ควักไหมผ่านทั้งสองห่วง แถวแรกได้2ดอกนะคะ ถักโซ่1 2 3 4แล้วเราพลิกไปด้านหลังแบบนี้ ตรงนี้มีโซ่ที่เราทำไว้สองครั้งเราถัก X ลงในห่วงโซ่ตรงนี้เลย X นะคะแล้วเราก็ถัก โซ่3ถักดอก F 1 F 2โซ่1ครั้ง แล้ว F อีก2หลักนะคะ แล้วก็รวบดอก แถวที่2จะได้ F อาจจะได้ดอกแค่1ดอกนะคะ นี่ถักโซ่2แล้วก็ปักลง ก็รวบ พอแถวที่2เราจะถักด้านหลัง จะได้แค่1ดอก ถักโซ่1 2แล้วเราถักทีนะคะพันหัวเข็ม ปักลงที่ตรงดอกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็วักผ่าน ถักโซ่1ครั้ง แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านหน้าเหมือนเดิม แล้วเราก็ปักเข็มลงไปในห่วงถัก X ถักโซ่1 2 3อันนี้เริ่มแถวที่3ถักดอกลงที่ X นะคะ F 1 F 2โซ่1 F 1 F 2แล้วก็รวบ ถักโซ่ระหว่างดอก2ครั้งนะคะ1 2แล้วเรามาปักตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราถักโซ่4แล้วเราตีโค้ง ของแถวที่2อันนี้ก็จะถักดอก ช่วง 2-3 แถวแรกอ่ะจะค่อนข้างงง เพราะฉะนั้น เราต้องจับงานให้มั่นเลยเดี๋ยวเรามันพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวเรางงว่ามันไป แถวไหนแล้ว โซ่สอง แล้วก็รวบดอก รวบที่ฐาน อันนี้คือแถวที่สาม แถวที่สามเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแถวแรก แถวที่สองแถวที่สาม ต่อไปแถวที่สี่ ถักโซ่สี่ครั้งนะคะหนึ่งสองสามสี่ แล้วเราก็พลิก ปักเข็มที่ โซ่สองตรงนี้ แล้วเราก็ถักดอก ถักดอกลงในหลัก x นะคะ แล้วก็รวบ ถักโซ่สอง แล้วถักทีนะคะ ลงดอกตรงนี้ ปักเข็มแล้วก็ถักทีพรึบ แล้วโซ่หนึ่งครั้งแล้วเราก็พลิกมาด้านหน้า ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็ควักลงไปในห่วง ถัก x ถักโซ่หนึ่งสองสามถักดอกนะคะ แล้วเราก็ถักดอกลงใน x ถักโซ่สอง โซ่สองนะคะแล้วก็ มาตรงนี้ มันจะมีที่เราทำโซ่สี่ครั้งไว้นะคะ แล้วเราก็ถักดอก เป็นนี้แล้วเราก็ถักโซ่1 2 3 4แล้วเราก็พลิกกลับ ปักเข็มลงไปที่โซ่2ตรงนี้แล้วเราก็ถักดอก นะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่นะพอเราถัก ก็คืออันแรกๆอ่ะ มันยังไม่ถูกเบียดมาเยอะนะคะมันก็เลย ดูแบบ ดูยังงงๆแต่ถ้าเกิดเราถักไปเรื่อยๆ มันก็จะเรียงกันเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้นะ ความยาว นะคะ ก็คือ เราจะใส่พานเนี้ย ไหว้พระนะคะ ความยาวก็จะ หรือว่าจะเล็กกว่านี้ก็ได้แต่เนี้ยถักเพลินไปหน่อย ก็จะได้ความยาวประมาณนี้หรือว่าไปใส่พานที่มันใหญ่กว่านี้นะคะ ก็คือใส่พานหรือว่าเอาไว้ หน้ารถอะไรพวกเนี้ยเป็นพวงมาลัยเล็กๆนะคะ ก็คือตอนที่เราขึ้นด้วย2นะคะตอนที่เราจบเนี่ยเราจะจบด้วย ที่1ดอก โซ่2แล้วเราก็ ถักทีนะคะปักลงที่ดอก โซ่1ครั้ง แล้วเราก็ตัด ได้ปล่อยหางยาวนิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้องใช้ เย็บ นะคะเวลาเราเย็บ มันก็จะมา ต่อกันแบบนี้ อันนี้เข็มจะใหญ่หน่อยนึง ที่เข็มใหญ่เพราะว่า ตาไม่ค่อยดีแล้ว เข็มเล็กก็แหย่ตูดเข็มไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องใช้อันใหญ่นิดนึง แค่เย็บ ตรงดอกแต่ละดอกให้มันมาชนกันแบบเนี้ย นะคะเนี่ยมันก็จะเป็นรอย ปิดแบบนี้เลย ตอนเก็บเราก็จะเก็บไปด้านหลัง ขมวดไว้ แล้วเราก็แทงหางด้ายไปไว้ข้างหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเย็บติดกับอุบะ ก็เรียบร้อยนะคะ ตัวพวง